พกสั้นเกรดพรีเมียมนะครับ แนะนำเล่มนี้เลยนะครับผมสวยจัดเลยนะครับ สินค้าพร้อมซองหนังแท้แกะลายสวยๆเลยครับผม มีกระดุมตัวล็อกรูปดอกไม้นะครับ แกะลายทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับผมด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดพร้อมพกพานะครับ เป็นปลอกหนังแท้นะครับ เกือบ แบบครึ่งด้ามนะครับ เกือบเต็มด้ามนะครับ สวยเกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับ เล่มนี้ สวยจัดนะครับ เล่มนี้ความยาวรวม สิบจุดเจ็ด นิ้วนะครับ เหล็ก SKD-11 นะครับ ใบยาว ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะครับ แข็งแรงทรงสวยมากนะครับผม laser number ที่ผลิตตรงสันทุกเล่มนะครับ สันหนา สี่จุดห้า มิลนะครับ ปลาย slope สามจุดห้า มิล ทรงสวยจัดเลยนะครับ เล่มนี้ปลายแหลม สวยจริงนะครับผม ใบยาว ห้าจุดเจ็ด นิ้วเลยนะครับ ยาวรวม สิบจุดเจ็ด นิ้ว เกือบ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ คอเป็นไม้สี two-tone นะ ไม้แท้สี two-tone นะ ไม้หายากนะครับ สวยเกรดพรีเมียมนะครับ นี่ครับ ตรงนี้คั่นหัวท้ายด้วยด้วยเลสปัดเงานะครับ คั่นด้วยสีดำอีกทีนะครับ ด้ามจับไม้มะเกลือนะครับผม หมุดโมเสสนะครับ สองฝั่งนะครับผม เกรดพรีเมียม ด้ามจับแกะลายสวยๆเลยครับ สันท้ายมีรูร้อยเชือกนะครับ น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักพร้อมปลอก สองร้อยสี่สิบสี่ กรัมเท่านั้นนะครับผม คมกริบนะครับ ความคมนี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ เกรดพรีเมียมนะครับเล่มนี้ สวยจัดคมกริบนะครับผม สินค้าพร้อมซองหนังแบบนี้เลยครับ มีกล่องให้นะครับ นี่เฟี้ยวจริงนะครับผม ราคาเบาๆนะครับผม เก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รวมส่งด่วนเก็บเก็บเงินปลายทางนะครับ เหล็ก SKD-11 นะครับ เหล็กคุณภาพสูงทนสนิมนะครับ ใช้งานหนักได้ สนใจสั่งซื้อ add Line นะครับ แอด แมน เอช เค นะครับ เอ็ม เอ เอ็น เอช เค นะครับ มีแอดนำหน้านะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ นะครับ เก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางสินค้าพร้อมซองหนังมีกล่องให้แบบนี้เลยครับ เกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับ มีของมานิดไม่เยอะนะครับผม ขอบคุณครับ